ครับก็พอดีเจ้าของสวนรับแขกอยู่นะครับ ก็จะมีคนมาเหมาอินทผลัมนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็โซโล่เดี่ยวกันไป ก็แปลงนี้ใช้ยิปซัมต่อเนื่องนะครับเข้าปีที่สาม เข้าปีที่สามแล้วก็ตอนนี้ตั้งแต่ต้นปีก็ปรับเป็นรุ่นโปรแคป นะครับได้ความกรอบเยอะกว่าเดิมเพราะมันมีโบรอนนะครับ เอฟ ซี เนี่ยความกรอบจะเยอะกว่าเดิมมหาศาลเลย แล้วก็จะได้ในเรื่องของน้ำหนักนะครับค่อนข้างจะดีมาก อันนี้สายพันธุ์อะไร อันนี้สีแดงๆนะครับเรามุดถุงเข้าไปนะ <laughs> เพราะไม่อยากจะไปจะไปลื้อนะครับก็คุมไว้อยู่ อันนี้สายพันธุ์อะไรเอ่ย อันนั้นยังเขียวอยู่นะครับ ยังเขียวอยู่นะครับยังไม่แดงอันนี้ ก็จะมีร่องรอยการหว่านนะครับ ตัวซานโฮโปรแคปไปแล้ว แล้วเดี๋ยว จะมีการใส่ปุ๋ย หลังจากที่ตัดชุดนี้ขายนะครับที่มีคนมาเหมา โอ้นี่ครับ คลังสินค้าคลังจัดเก็บ สารปรับปรุงดินนะครับเป็นใช้ซานโฮโปรแคปนะครับเป็นยิปซัมจากธรรมชาติที่ว่าเติมธาตุอาหารรองเข้าไปก็จะมีแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันแล้วก็โบรอนนะครับ นะ ตัวนี้เปอร์เซ็นต์นะครับแคลเซียม ซัลเฟตหรือเนื้อยิปซัมแท้ๆเนี่ย เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แมกนีเซียมซัลเฟต หกเปอร์เซ็นต์ โบรอน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะก็เป็นของ ผลิตภัณฑ์นะครับ จัดจำหน่ายโดยซานโฮกรุ๊ปโฮลดิ้ง นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นปุ๋ยอะมิโนสิงห์ใหญ่ตรงนี้นะครับ สิบสอง สาม สาม นะครับ เป็นอินทรีย์เคมีนะครับเป็นเนื้ออะมิโน ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่จัด จำหน่ายโดยซานโฮกรุ๊ปโฮลดิ้งเช่นเดิมนะครับก็จะเป็นซานโฮโมเดล นะครับอันนี้ก็เป็นสอง สองตัวที่เป็นเป็นในเรื่องของปุ๋ยแล้วก็สารปรับปรุงดินยิปซัม ตัวเมื่อสักครู่นี้จะเป็นตัวปรับ พี เอช ดินนะครับตัวซานโฮโปรแคล เดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องอินทผลัมที่เขาใช้กัน เห็นบอกว่าหวานกรอบและซะเหลือเกิน จะขนาดไหนเชียวนะครับ ก็เป็นสวนขนาดใหญ่เลย นะครับที่วันนี้เขาก็ได้ใช้แนวทางซานโฮโมเดลนะครับในการดูแลดิน นะครับก็ใช้ฉีดทางใบด้วย ไอ ไนน์ Turbo Plant นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศสวนอินทผลัมที่เป็น เอฟ ซี ของเรานะครับที่ใช้ตัวยิปซัมกันมาแล้วก็ใช้ปุ๋ยอะมิโน สิบสอง สาม สาม ก็เพิ่งจะเริ่มมาใช้ในในปีนี้แต่ยิปซัมเนี่ยใช้มาเข้าปีที่สามแล้วนะครับ สภาพต้นใหญ่มากแล้วมันมีความสมบูรณ์ใบ แต่ปีนี้ปัญหาที่เจอเหมือนกันก็คืออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทำให้ติดลูกน้อยมาก ติดลูกน้อยครับ แต่ว่าดีกว่าบางแปลงที่เขาบอกไม่ติดเลย <laughs> ติดลูกน้อยทีนี้เรามาดูว่าเนี่ย ก่อนจะตัดขายเนี่ยเขาก็ใส่ยิปซัมซานโฮโปรแคปอีกรอบหนึ่งนะเพื่อเตรียมไงตัดขายแล้วต้นจะได้ไม่โทรมตรงนี้เราจะเห็นขาวๆนวลๆเนี่ยเขาใส่แล้วเขาเหวี่ยงน้ำไปแล้ว แต่จะมีอยู่ล็อกนู้นครับ ล็อกนี้ยังไม่ได้เหวี่ยงน้ำ เนี่ย อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเมื่อกี้เนี่ยที่เรามาช่วงแรกจะมีคนเข้ามาเหมาสวน นะครับ พี่สาวเจ้าของสวนเราก็ ไปคุยอยู่ไปคุยธุรกิจเจรจาอยู่นะครับเราก็เลยเป็นเจ้าของสวนแทนแล้วตอนนี้ <laughs> เมื่อกี้คุณลุงก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ให้ไปขายของกันก่อนนะครับจะเขาจะมาเหมาสวนอันนี้ก็เป็นสภาพ นะครับสวยๆเลยจากการใช้ยิปซัมเนาะยิปซัมก็จะมีแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันแล้วก็โบรอนนะครับในตัวซานโฮโปรแคป เนี่ยจะได้ความสวยงาม ตัวนี้ยังไม่ได้ขึ้นน้ำนะครับก็จะเป็นสภาพขาวๆครับ ลักษณะการใส่ก็เหมาะสมครับ เพราะว่ารากของตระกูลเนี่ยตระกูลอินทผลัมตระกูลปาล์ม เขาก็จะ รากเนี่ยเขามีตั้งแต่โคนสังเกตดูนะครับรากมีตั้งแต่โคนกล้องมาฝั่งนี้ก็ได้ครับ เนี่ยนี่คือรากเขาหมดเลย เราจะเหวี่ยงใส่เข้าไปตรงไหนเนี่ยเขาก็เอาไปกินหมดนะครับรากเขาออกไปนู่นยาวไปนู่นเลย นะครับ ต้นนู้นจะชัดเห็นรากชัดมากเพราะเป็นต้นใหญ่ เห็นไหมครับ ตัวนี้สามารถดูดธาตุอาหารได้หมดนะครับ ก็ฝั่งนี้ยังไม่ได้ขึ้นน้ำก็ มาได้จังหวะพอดี <laughs> นะครับแล้วอันนี้สวยมากนี่คนละพันนะ อันนี้จะลูกยาวๆหน่อยเหมือนองุ่นเนาะ นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้นิดนึง อันนี้จะเหมือนองุ่นนะ เอฟ ซี ก็คุณป้าบอกว่าชิมได้ เดี๋ยวฟังเสียงกัน ลูกสวยมากดูสิ เนี่ยเนี่ยมาเทียบกับ หืม อืมอันนี้หวานกว่าอันนั้น ไม่น่าล่ะกิโลหนึ่งหลายร้อย เหมือนเป็นผลไม้ที่ จะ ว่างไม่ได้อะว่างก็หยิบใส่ปากหยิบใส่ปากอะผมว่านะ อืม อือหือ กรอบมาก อืม ใครที่ทำผลไม้นะครับแล้วต้องการ ให้ผลผลิตเราเนี่ยหรือหรือผล ลูกผลไม้เนี่ยมีคุณภาพมีเนื้อที่แน่นรสชาติดีสีสวย กรอบหวานอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้สูตรเราค่อนข้างลงตัวเลยก็คือใส่ซานโฮโปรแคป นะครับก็จะมีแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันโบรอนถือว่าเป็นธาตุอาหารรองที่จำเป็นต่อพืชบวกกับธาตุอาหารเสริมจุลธาตุ ลงตัวเลยสูตรนี้บวกกับการใช้ปุ๋ยอะมิโนนะครับถือว่า ทั้งปุ๋ยอะมิโนกับ ยิปซัมซานโฮโปรแคปเนี่ยมันเป็นคู่หูกันเลย นะครับที่จะทำให้ผลผลิตเนี่ยของเรามีคุณภาพเพิ่มขึ้นเป็นเกรด A นะครับส่วนถ้าดินมีปัญหาเรื่อง พี เอช ไม่กินธาตุอาหารเนี่ยก็ใช้ซานโฮโปรแคล นะครับเป็นแร่ปรับสภาพดินชนิดน้ำ ปรับปรุงดินสักหน่อยนึง นะครับแล้วเราค่อยเติมธาตุอาหารนะครับพืชก็จะเอาธาตุอาหารไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับอันนี้เป็นผลลัพธ์ที่เยี่ยมมากนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศไปเรื่อยครับ ดูไปกินไปครับเจ ครับ เดี๋ยวเราก็จะเปิดถุงให้ดูเนาะว่าแต่ละสายพันธุ์เป็นยังไงอ้าวอันนั้นมีมีการเปิดถุงไว้บ้างแล้วไปดูกัน นี่ครับ ก็คือฝั่งนี้ยังไม่ได้ขึ้นน้ำเราก็เลยได้เห็น ฝั่งนี้ขึ้นน้ำแล้วนะครับก็จะเห็นเฉพาะสีนวลๆที่ดิน ไหนโอ้โห เอ๊ะรู้สึกรู้สึกเปิดไปเคี้ยวไปนะฮะคณะนั้น <laughs> นี่ครับให้ดูเนื้อใกล้ๆจะเป็นอย่างนี้ สีจะเป็นอย่างนี้ นะครับ อือหือ อือหือเคี้ยวใส่ไหม กรอบมากหวาน
คุณป้าก็ขายของไปนะคะ
ก็พวกนี้จะขึ้นน้ำแล้ว นะครับเดี๋ยวให้เรากล้องมาดูนิดนึง ก็คือจะมี ร่องรอยการใส่ตัวซานโฮโปรแคปขาวๆอยู่แล้วขึ้นน้ำเนี่ยขาวๆเขาขึ้นน้ำไปแล้วนะขาวๆก็จะจะเห็นไม่ครบนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยขาวๆนวลๆใส่แล้วก็เขาตีน้ำไปแล้ว นะครับจะเห็นมองนวลๆเลยนวลๆนะครับ ก็ตัว ยิปซัมนะครับซานโฮโปรแคปเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของ คุณภาพก่อน ถ้าตอนนี้เราพูดถึงลูกนะครับ เนี่ยถ้าเราพูดถึงลูก เขาจะช่วยเรื่องคุณภาพของลูกเนี่ย
เนี่ยที่ออกออกนู้นตรงนั้น
นะครับ อันดับแรกก็ได้ความใหญ่ก่อนเพราะว่าตัวแคลเซียมที่ได้ไปเนี่ยเขาจะขยายผนังเซลล์ไม่ว่าจะเป็นลำต้นจนมาถึงผลเนี่ยหรือช่อดอกก้านพวกนี้นะครับก็จะมีความแข็งแรงบวกกับมีโบรอนในการช่วยทำให้พวกเซลล์พวกนี้ยืดหยุ่นนะครับ เขาเรียกว่า ท่อน้ำท่ออาหารเนี่ยมันแข็งแรงแล้วก็มีความยืดหยุ่นนะครับทำให้ลำเลียงสารอาหารต่างๆมาเลี้ยงลูกเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉะนั้นนี่สังเกตดูนะครับ ผิวก็จะสวย นะครับ นะ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เนื้อก็จะสวยสีสวยเพราะว่าใน ยิปซัมของซานโฮโปรแคปนะเขาจะมีกำมะถันด้วย นะครับกำมะถันก็จะทำในเรื่องของสีเรื่องสร้างกรดอะมิโนให้กับพืช นะครับ แล้วก็ตัวโบรอนนะครับ เพิ่มความกรอบเหมือนที่สักครู่นี้เรากัดให้ดูกรอบมาก นะครับไม่รู้ว่า เอฟ ซี เชื่อเปล่าเดี๋ยว เราจะลองดึงลูกข้างในนะ ที่ดูแล้ว ทำให้ช่อไม่ยุบนะครับ ดึงมากัดให้ เอฟ ซี ดู มองเห็นไหมกล้อง นะครับลูกนี้ นะครับ อ่ามันก็จะมีแว็กเนี่ยแว็กที่มันสร้างขึ้นมาของมันเองนะแว็กขาวๆเราก็เช็ดได้เหมือนแว็กองุ่นนะครับ เนี่ยถ้าเราไม่เช็ดก็จะขาวๆนวลๆอยู่อย่างนี้นะครับเหมือนเขาสร้างมาดูแลตัวเองดูแลผิวเขา นะครับอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงกัดกัน ดูซิ ใส่ยิปซัมซานโฮโปรแคปไปกรอบขนาดไหน อือหือ อือหือ อันนี้ ไอ้พวกนี้มันโรยหมดแล้วเหรอ
โรยไปก้อนน้านั้นแล้ว
และไอ้ต้นแบบนี้คืออะไร
ไหนนู้นนะ
มาโรยที่หลังหรือว่าไง
อันเนี้ยเพิ่งก็ปุ๋ยปูนเพิ่งจะมา
อ๋อมันหมดก่อนโอเค แต่ว่ามันไม่ได้ติดเยอะเหมือนปีก่อนที่เรามานะ
ใช่
แต่ถ้าจะวางแผนปลูกต้องเอาตั้งแต่วางแผนเลยนะวางแผน
ใช่ก็ต้องเออทำเป็นทำอะไรเลยไง
ยุคนี้ต้องสิบ สิบคูณสิบ
ใช่นี่ก็ว่าไม่เอาที่เราก็เอารถลาอะไรเขาง่ายไง ก็เนี่ยก็กะว่าจะปลูกแถวนี้เลยเนี่ยเนี่ยแถวเนี้ย
อืม
แถวนี้แถวนู้นเลย
นั่นแหละแต่ว่าระยะสิบคูณสิบ
เนี่ยเนี่ยแถวเนี่ยแถวมันก็แถวมันสั้นแก
อันนี้ให้น้ำขาวบนถึงนี่นะโปรแคปแล้วเนี่ย
ใช่
อันนี้แอบดูก่อนพันอะไร
แหวงแดงหมดแหละ ลูกแดงลูกแดง
มองไม่เห็นเลยอยู่ไหนไม่รู้นะ
พวกอย่างนี้สิ เวลาไม่มีต้องพวกอย่างนี้จิบ
ทำยังไง
หนึ่งชิ้นเนี่ยพวกตรงเนี้ยเออพวก
มืออาชีพนะ อ๋อเนี่ย เราถกไม่สวย
ต้องทกต้องทกทางไอ้นี่ขึ้นไปทางอย่างนั้นไง
<laughs> บาฮีแดงแต่ว่ามันยังไม่แดงถูกไหม
ใช่อันนี้ยังไม่นั่นยังไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยแดด
แต่ลูกใหญ่อยู่เนาะ
ลูกใหญ่
แต่นี้ได้สูตรโบลอนเข้าไปกรอบเข้าไปอีกแต่นี้
เออเด็กไปเลย
มันจะกรอบไปถึงไหน
อืม
กรอบแล้วกรอบอีก
อืม
<laughs>
แต่จริงๆนั่นอีอันนู้นไปใต้อีต้นใต้มาต้องเที่ยวแล้ว
เออ
ไม่ค่อยร่วง
ไม่ค่อยร่วงเลยนะเออนี่ข้อดีเนาะยิบซ้ำเนี่ย
เออ ไอ้ไอ้นั่นมัน มันเหลือจากที่ใส่ทุเรียนไงใส่ทุเรียนไปเมื่อวันที่แล้วอะลองใส่อีกต้นหนึ่ง
อืม แต่ตอนนี้เราก็ใส่ทั้งหมดของของอินทผลัมเนาะ
ใช่ใส่ต้นไอ้นี่ใส่
นะเราไปคุยเรื่องทุเรียนต่อเอฟซี
เนี่ยเราเราเอาไอ้เรื่องนี้เราไม่สนใจเราสนใจไอ้นี่
เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องทุเรียนต่ออินทผลัมเรียบร้อยแล้วสวยงามมาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ